สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง
เอ็ม พี
รายการ แวะก่อนนะครับวันนี้วันเรามาแวะที่ตลาดบาไอ
แวะก่อน เรามาแวะที่
บ้าน
บ้านบางเขน
บางเขน นะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าไปดูกันนะครับ บ้านบางเขนไปดูกันครับ นี่นะครับทุกคน
อันนี้จะเป็นข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ของโค้ก
ส่วนโค้กวะ
อืม จะเป็น อันนี้ก็
ไม่
จะเป็นแบบเครื่องประดับเหมือนประมาณว่าโค้กออกมาแต่ละเวอร์ชันก็คือว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย สวยมาก
บ้านบางเขน นี่ตอนนี้ อยู่ที่ ส่วนโค้กโค้กโค้กโคล่าก่อน
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ตรงนี้แสงไม่เข้า
ไปดูอีกโซน เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ไป อาออบริส ถุงหนึ่งครับ
ตอนนี้แนะนำสินค้ามาใหม่ค่ะเป่าบุญจิ้นนะคะ
อ้าว โอ้ยมีเปาบุญจินด้วย
ซักสะอาดไร้กลิ่น หมดปัญหาเรื่องตากผ้าในร่มค่ะ
มีบริสปีสองพันสองพันสองพันห้าป่ะครับ
เอออันนี้มันปีไหน อันนี้ขนาดยี่สิบบาทนี่กล่องใหญ่ขนาดนี้เลยนะทุกคน ไปไปดูร้านต่อไปกันค่ะ อ่านดิ อ่านดิ
โรงเรียน
อะไร
ลำสนน
ฮะ
ลำสนน ถูกวะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนภาษาเขมรกัน ไปเจอกัน สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนภาษาเขมรวันละคำนะคะ อันนี้เรียกว่า กระดาน ที่ภาษาไทยเรียกว่ากระดาน <laughs> แต่ภาษาเขมรเรียกกระดาษรอเรือต้องกระดกลิ้น
แล้วหลอดไฟล่ะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเพลิง
คุณครูครับไอ้แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าขี้ค่ะนักเรียน
หลวงประกาศครับประกาศผู้ใดว่าพื้นผู้อื่นเด้อให้เศร้าวอเด้อ อย่าให้ข่อยต้องสูนเด้อ อย่าว่าดุเจ็บคอ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ หัวเฮงว้าว รูปนี้สุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนี่ ว้าว ว้าว ร้านวิทยุทรานซิสเตอร์นี่เองโอ้มีวิทยุแบบเก่าๆด้วย เปิดเพลงติ๊ก หมุน ปิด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 โอ้โห เครื่องเสียงเขาดีจริงๆเว้ย โอ้ยอดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกันเลยครับไปแล้วบ๊ายบาย